สวัสดีค่ะช่างโหน่ง
สวัสดีครับผม
อันนี้ก็จะเป็นตู้เทอร์โบแฟดสิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นเอาตัวท็อปนะคะ ตะแกรงปั๊มหูจับเหล็กนะคะ ช่างเขา <laughs> ว่าจะให้ช่างแนะนำพูดนะคะ ช่างเขาไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวช่างเขาจะลงสีรองพื้นนะคะ นี่จะเป็นตู้แฝดนะคะ ส่วนถัดออกมานี่จะเป็นตู้เดี่ยวนะคะ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เทอร์โบแฝดนะ ตัวนี้เทอร์โบแฝดนะคะ ฝั่งนี้เป็นสองใบนะคะ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เดี่ยวนะคะ ตู้เดี่ยวก็คือหูจับไม้ ตัวนี้ตะแกรงฉีกนะคะ นี่ก็ลูกค้าสั่งไปแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่ม ตัวนี้จะเป็นเหล็กอะไรนะคะช่าง
ตัวไหน
เหล็กกัลวาไนซ์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหูจับ ไม้สเปคอนสี่เหลี่ยมเหล็ก นี่ก็รอการทำสีนะคะ นี่ก็ข้างในนะคะ จะเป็นหูไม้นะคะ นี่ข้างในนะคะ นี่ก็ใช่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นี่รอการ ลงสีรองพื้นนะคะ ถัดออกมานี่ก็จะเป็นตู้เจบินนะคะ เจบินสิบแปดนิ้วนะคะ ของ ลูกค้าอยู่สระบุรีใช่ไหมคะ
ครับผมลูกค้าเก่าครับผม
นี่ก็จะเป็นตู้เจบินสิบแปดนิ้วหน้าเปิดนะคะ ใครที่ชอบหน้าเปิดนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ข้างในเจบินก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็ใส่ขอบเหล็กหมดเลยนะคะ ตู้ที่มาหาช่างส่วนมากก็จะเป็นขอบเหล็กนะคะ ถัดมานี้ก็จะเป็นตู้ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะคะ อันนี้ก็ของ อาจารย์นะคะ บุรีรัมย์นะคะ ลูกค้าสั่งไปแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่เอาหูจับเหล็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ให้เจาะหูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงปั๊มเหมือนกันนะคะ รอลงสีรองพื้นเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะมีตู้เทอร์โบเดี่ยวเยอะ มากนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นตู้ยอดฮิตเลยนะคะ เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สาม ห้า เก้า นะคะ เฟซปะติ้งโหน่งนะคะ เพจช่างโหน่งรับทำตู้ลำโพงกลางแจ้งนะคะ นี่นะคะ หูจับไม้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหูจับเหล็กนะคะ อันนี้ลูกค้าจะเอาเป็นตะแกรงฉีกนะคะ ตะแกรงฉีก หูจับเหล็กนะคะ เดี๋ยวรอเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็น ผลงานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังเทอร์โบแฟดนะคะ ตัวนี้สเปรย์ก้อนสี่เหลี่ยมเหล็กนะ ข้างในเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ บ้านช่างก็จะอยู่ที่นี่นะคะ โหน่งซาวแล้วทำตู้ลำโพงกลางแจ้งนะคะ อยู่บ้านโนนจำปา ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ สนใจตู้ตัวไหน อยากได้ตู้เล็กหรือตู้แบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะ ส่วนตู้เสียงกลาง ช่างยังไม่ได้ผลิตขึ้นมานะคะ เพราะว่า ช่างรอเสร็จตู้เบสก่อนนะคะ รีบจัดส่งนะคะ ตามออเดอร์ก่อน ตามคิวประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวน้ำหมด